ยังไง กินดึกแล้วเดี๋ยวอ้วนนะ ละ
กินดึกแค่ไหนก็ไม่อ้วนค่ะ
ร่างกายจะใช้พลังงานนะน้อง มันจะ
ก็ต้องใช้พลังงานตอนนอนอยู่ดี
อ๋อเหรอ
กินแล้วก็ต้อง
อืมอ่ะนี่กินให้เห็นเลยเมื่อกี้ไม่ได้เปิดไฟสว่างนะ
นอน
ชามใหญ่เลย บิ๊กแพ็คอ่ะ
ไข่สองฟองด้วยนะ
เออ
Can I be your
อืม อร่อย
ขณะนี้เป็นเวลา
ขณะนี้เป็นเวลา
อ่า
ยี่สิบสามศูนย์สาม
อ่าไหน อ่ะยี่สามศูนย์สาม อ่า
กินมาม่า
อ่าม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 า
เพิ่มไข่สองฟองไปเลย
เออ มาม่าเพิ่งไก่สองฟองไปเลย กินดึกแล้วเดี๋ยวอ้วนนะ ละ
กินดึกแค่ไหนก็ไม่อ้วนค่ะ
ร่างกายจะใช้พลังงานนะน้อง มันจะ
ก็ต้องใช้พลังงานตอนนอนอยู่ดีนะ
อ๋อเหรอ
กินแล้วก็ต้อง
อืมอ่ะนี่กินให้เห็นเลยเมื่อกี้ไม่ได้เปิดไฟสว่างนะ
นอน
ชามใหญ่เลย บิ๊กแพ็คอ่ะ
ไข่สองฟองด้วยนะ
เออ อันนี้เรียวมากนะครับ
อืม
กินอย่างนี้ก็อะไรนะก็มีซิกแพคได้เหรอ
อืม
อ่า เห็นเห็นเลย
แค่ตอนที่ตื่นมาตัวจะบวมนิดนึง
อ่าเพราะว่าบวมโซเดียมถูกปะ
ถูก
อืม โอเค ปิดคลิป
แต่เราก็ไม่ได้พยายามซดน้ำเยอะเท่าไหร่นะ
จริงเหรอแต่ก็แห้งนะแห้งแห้งไปกับเส้นอ่ะ
มันดูดมันดูด
อ๋อ <laughs> โอเคปิดคลิปก่อน
บ๊ายบายค่ะ
คลิปด่วนคลิปนี้สามนาทีจบสวัสดีครับ หมดแหละ ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับนี่กินจริง จะหาว่าคอนเทนต์ หมดหมด เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็จะโดนแย่งด้วย หมดครับ มีอะไรจะบอกกับคนที่กลัวการกินดึกไหมครับ
กินดึกได้
ขอโทรศัพท์มาดูอีกทีนึงครับ ตอนปิดคลิปครับว่าเมื่อกี้กินตอนห้าทุ่ม อ่ะสิบเจ็ดนาที รู้เรื่อง จบเดี๋ยวก็หลับแล้วเนาะ คงไม่ไปวิ่งต่อ บ๊ายบาย ปิดคลิปเอามือมา วายยังไม่ปิด